แบบตอนเช้าเก้าโมงเช้าคือดี เมื่อวานแอนมาประมาณสิบ สิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ก็คือ late ไปแล้วนะ late ไปแล้วเช้า จะเรียกว่าทางหาก็ไม่ใช่นะทุกคน ไป โอ้ย อ่า จะเรียกว่าทางหาก็ไม่ใช่นะทุกคน ไป โอ้ย คืออะไรทุกคน ดูดีๆ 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 ว่าเขาคืออะไร นี่ อยู่ในซอกในหลืบตรงนี้นี่เขาคืออะไรแบบตอนเช้าเก้าโมงเช้าคือดี เมื่อวานแอนมาประมาณสิบ สิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ก็คือ late ไปแล้วนะ late ไปแล้วเช้า เขาใกล้ๆ มาส่องเขาใกล้ๆ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆ ตัวใหญ่มากๆ ดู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 เขาคือแล้วก็มีคนมาเก็บหอยด้วยเช่นกัน เพราะว่าแอนเห็นเขามีกระถางทุกคน วันนี้อยากจะให้ดูวิวมากเลยว่ามันแบบ นี่หินมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กตัวใหญ่คือแบบแม่จ๋า ดูดีๆ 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 นี่ น้องปลา
รังของปลาดาวนะคะ แล้วก็เก็บหอยแมลงภู่เสร็จแล้วทุกคนปะได้เวลากลับบ้านนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดยาวทั้งคลิปนะคะ ชมธรรมชาติ
โอเค ไปค่ะ ทางลงเป็นบันไดลิงนะคะทุกคน เป็นทางลัดนะคะ เป็นทางลัด ก็จะอ่ามีคนนี่ โอ้ย ดู ดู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  โอ้ย พักผ่อนหย่อนใจสบายใจจริงๆมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กตัวใหญ่คือแบบแม่จ๋า ดูดีๆ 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 นี่ น้องปลา โอเค ไปค่ะ ทางลงเป็นบันไดลิงนะคะทุกคน เป็นทางลัดนะคะ เป็นทางลัด ก็จะอ่ามีคน สวัสดีค่ะ ดูดีๆทุกคนดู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 นี่เขาคืออะไร นี่เขา
ไป
จริงๆสบายใจกันจริงๆตื่นค่ะตื่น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  โอ้โห ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็ก
ชาติเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจบ๊ายบายจ้า
เขาคืออะไรทุกคน มา มา มาส่องเขาคืออะไรทุกคน มา มา มาส่องคืออะไรทุกคน ดูดีๆดูดีๆดูดีๆว่าเขาคืออะไร นี่อยู่ในซอกในหลืบตรงนี้นี่เขาคืออะไรไปแล้วไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันทุกคนไปทางบันไดลิงเลยจ้ะมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้โห ตัวเล็กตัวใหญ่คือแบบแม่จ๋าดูดีๆดูดีๆดูดีๆนี่น้องปลา ก้อนนั้นที่เราขึ้นตรงนี้เมื่อวานนี้อะไปวันนี้ไม่ผิดหวังนะคะสวยงามเหมือนเดิมถึงหมอกจะหนาแต่ก็น้ำลงมากๆมา อะไร มาแอบอยู่ตรงนี้ทำไมจ๊ะหลอน โอ้ยหลอนโอ้ยหลอนโอ้ยหลอน หลอนมาอยู่ในนี้ทำไม อืม ไป อืม ไป
รังของปลาดาวนะคะ แล้วก็เก็บหอยแมลงภู่เสร็จแล้วทุกคนปะได้เวลากลับบ้านนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดยาวทั้งคลิปนะคะ ชมธรรมชาติ ค่ะ หลังจากที่พาไปชมทะเลแล้วนะคะ หมอกหนักมาก แต่ถึงทะเลก็ฟ้าเปิดให้เราได้ชมความงามของ ปะการ
ทำไมอ่ะ หล่อนมาแอบทำไมอยู่ตรงนี้หล่อนโอ้ยหล่อนฮัลโหลฮัลโหลหล่อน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 
ค่ะ หลังจากที่พาไปชมทะเลแล้วนะคะ หมอกหนักมาก แต่ถึงทะเลก็ฟ้าเปิดให้เราได้ชมความงามของ ปะการ
แล้วก็มีคนมาเก็บหอยด้วยเช่นกันเพราะว่าแอนเห็นเขามีกระถางทุกคน วันนี้อยากจะให้ดูวิวมากเลยว่ามันแบบ นี่หินโอเคไปค่ะทางลงเป็นบันไดลิงนะคะทุกคนเป็นทางลัดนะคะเป็นทางลัดก็จะอ่า มีคน
ค่ะ หลังจากที่พาไปชมทะเลแล้วนะคะ หมอกหนักมาก แต่ถึงทะเลก็ฟ้าเปิดให้เราได้ชมความงามของ ปะการ
โอเคไปค่ะทางลงเป็นบันไดลิงนะคะทุกคนเป็นทางลัดนะคะเป็นทางลัดก็จะอ่ามีคนเขาคืออะไรทุกคน มา มา มาส่องคืออะไรทุกคนดูดีๆดูดีๆดูดีๆว่าเขาคืออะไร นี่อยู่ในซอกในหลืบตรงนี้นี่เขาคืออะไรก้อนนั้นที่เราขึ้นตรงนี้เมื่อวานนี้อะไปวันนี้ไม่ผิดหวังนะคะสวยงามเหมือนเดิมถึงหมอกจะหนาแต่ก็น้ำลงมากๆมา สวัสดีค่ะดูดีๆทุกคนดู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 นี่เขาคืออะไร นี่เขาคือ ทำไมอ่ะ หล่อนมาแอบทำไมอยู่ตรงนี้หล่อนโอ้ยหล่อนฮัลโหลฮัลโหลหล่อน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 ปึ๊บชับอืม ไป ทำไมอ่ะ หล่อนมาแอบทำไมอยู่ตรงนี้หล่อนโอ้ยหล่อนฮัลโหลฮัลโหลหล่อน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 
ไป
เขาคืออะไรทุกคน มา มา มาส่องตัวใหญ่ นอนกันสบายจริงๆ ไม่คิดจะทำอะไรกันเลยหรือไง วันๆเนี่ยวันๆเนี่ยนอนกันจริงๆนอนกันจริงๆโอ้
มาก
อ่า จะเรียกว่าทางหมาก็ไม่ใช่นะทุกคน <laughs> ไปโอ้ย ไปแล้วไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันทุกคนไปทางบันไดลิงเลยจ้ะ ชับอืม ไป โอเคไปค่ะ ทางลงเป็นบันไดลิงนะคะทุกคนเป็นทางลัดนะคะเป็นทางลัดก็จะอ่ามีคนแล้วก็มีคนมาเก็บหอยด้วยเช่นกันเพราะว่าแอนเห็นเขามีกระถางทุกคน วันนี้อยากจะให้ดูวิวมากเลยว่ามันแบบ นี่หินจริงๆสบายใจกันจริงๆตื่นค่ะตื่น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  โอ้โห ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กโอเค